แจ๊ส ชวนชื่น ไลฟ์กลางดึก แจงอาการป่วย ทรมาน ปิดแอร์ยังหนาว สุดห่วงเมียและร้องไห้ วันที่ สิบสอง เมษายน หลังจากแจ๊ส ชวนชื่นแจ้งข่าวว่าติดโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษา ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ไลฟ์ เฟซบุ๊ก แจ้งอัปเดตอาการป่วย โดยกล่าวว่าอยู่โรงพยาบาลวันที่สองแล้ว รู้สึกปวดตัวแสบคอเป็นไข้ โชคดีที่พี่บอลกับน้าค่อมไม่เป็น ส่วนอาการตอนนี้นอนปิดแอร์ใส่เสื้อกันหนาวอย่างหนา ห่มผ้าด้วยแต่ก็ยังหนาว ขนาดไม่มีแอร์ยังรู้สึกหนาวและสั่น อยากให้ทุกคนระวังตัวมากกว่าเดิม โควิดน่ากลัวที่สุดคือลงปอด และผมก็ไอหนักด้วย เมียร้องไห้เป็นห่วงมาก วันที่ผมเป็นไข้ เมียบอกให้ไปตรวจแล้วกลับมาที่ห้อง เมียนอนอยู่ด้วยกันตลอด โชคดีที่นอนคอนโด ไม่ได้มาติดลูก หลังจากนอนแล้วตื่นมาตอนเช้า เห็นไอจีพี่บอลเป็นโควิด และเห็นเมียนั่งที่ระเบียง รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องรู้ เพราะเขาตื่นก่อน จึงต้องแยกกันตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งความรู้สึกตอนนั้น คนที่รักกันอยู่ดีๆต้องแยกกัน แล้วเมียก็แยกออกไป ไปทั้งที่ไม่รู้จะนอนไหน เพราะกลับบ้านก็ไม่ได้ จึงให้เมียนอนในรถบ้าน ทุกข์มาก ลูกเข้ามาหาก็ไม่ได้ ซึ่งก็โทรคุยกับแจงทุกวัน บอกรักกัน ความรู้สึกมันพูดไม่ถูก เพราะคนเคยอยู่ด้วยกันตลอด แต่ก็ต้องมาแยกกัน อยากให้ดูแลคนในครอบครัวให้ดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด